วย A ต่อนะนี่ A ต่อนะนี่ดอกนี้มาแล้ว3,500นี่ไง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เนื้อหามีความไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม
โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับนะเจอกันนาคินแล้วนะผมนะกับเกมใหม่ของค่าย PG แล้วนะ มาช่วงนี้เขามีเกมต้นไม้เข้ามาอีกแล้วนะต้นไม้สีทองนะนี่ทุนที่ 5,000 ไป อย่าไป 80 หมุนเบ็ด50ไปเลยแล้วกัน หมุนเล่นๆไปก่อน ถ้าไม่เข้ายังไงเดี๋ยวเขาซื้อเอาเพื่อน ใจเย็นเกมเนี้ยใช่ว่าเข้าแล้วมันจะแตกให้นะเกมเนี้ยโอ้โหโคตรอนาถบอกให้ จังหวะที่มันจะแตกมันก็แบบแตกหนักมากจังหวะที่มันไม่ให้แล้วคือไม่ให้เลยนะ ผมเคยซื้อเบ็ด700เบ็ด100อ่ะ705 7,500ไม่แตกสักบาทอ่ะตอนนั้นอ่ะโคตรจุกเลย แต่วันนี้มารอดูว่ามันจะแตกหรือเปล่าเนี่ย โดนมาวันนั้นแล้วไง น่าจะมีโอกาสได้อยู่มั้งเอาไปเยอะเกินไปเปล่า เข้าฟรีสักดอกดิ เกมเนี้ยเข้าฟรีแล้วใช่ว่าจะแตกให้อีกนะบอกให้อะไรก็เกิดขึ้นได้หมดเลยอ่ะเกมเนี้ย โอ้ยขาดเหล้าใส่สองไม่มี เริ่มว่ากันละนาว สวยลงต่ออีก ไอ้แดงมันเป็นนักสู้หมวกบางสวยเอแถวสองว่าไง อย่าไปรออย่างงี้ยังไงเอ่ยโอ้โหไม่ต่อ เฮ้ย scatter ยังไงน่ะยังไงน่ะเข้าหรือเปล่ากล้าเข้าหรือเปล่าล่ะ ผมว่าไม่เข้ายังไงก็ไม่เข้าถ้ามาเงี้ยไม่เข้าแน่นอน 100% ไม่ต้องเทาไม่ต้องลุ้น เข้ามานี่ฮาเลยนะ <laughs> เข้ามานี่ฮาเลยนะเมื่อกี้ พูดไปซะเยอะเลย สวยลงมาต่อ นั่นแหละ โอ้โห scatter 2ตัว โอ้ยเกินไปเปล่า เฮ้ย ชักจะเกลือกันไปแล้วผมว่านะ เกลืออยู่นะเกมเนี้ยเกลืออยู่นะเนี่ยเฮ้ยทำเป็นเล่นนะ สวยลงไป J แถวสองโอ้โห A สวย K ไปแถวสองมาเปลี่ยนเป็น Y ไปโอ้โห A ลง J อุ้ยเอาแล้วไง K โอ้โหถ้า K แถวแรกนี่ไหลอยู่นะเนี่ยหมวกรอแล้วอะ ไหลต่อวะน่ะโอ้โหลงให้อีกเหรอโอ้ยดอกนี้มาอีก โอ้โหขาดหมวกแถวสาม A แถวสองว่าไงครับผมแต่คิวให้อยู่ A แถวสองมาโอ้โหเรามาแทนเราไปแถบเลย โอ้โหก็ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจอยากเล่นจะตามนะก็ตามมาเล่นได้เลยนะนะคินทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมนะ วันนี้จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ละมีคนถามเยอะเกินไป มาดิครับ มาได้แล้วมั้งมาได้แล้วมั้งเจป่ะ โอ้โห สวยเคแถวแรก เคไม่มีแถวแรก เคไปโอเคมาเมื่อกี้แล้ว เคสองเรียกหาแต่เคอ่ะแต่อื่นไม่เลือกหาเลยอ่ะคือเคมีโอกาสเข้าเยอะมากเลยตอนนี้ ไม่ไหวแล้วมั้งเพื่อนน่าจะต้องซื้อแล้วมั้งนี่ อุ้ย ไปซื้อเลยกัน 7,500 เอ้ย 3,750 ไม่ได้นี่หมดเลยนะเนี่ยหมดตัวเลยนะถ้าไม่ได้อ่ะ คูณ8ง่ายๆ10หมุนไป สวยไหลไปดิ โอ้ไม่ไหลอ่ะน้อง ไม่ไหลน้อง อุ้ย8หมุนยังไง เคสวยอยู่อะไรต่อนะปืนได้ปะ โอ้ขาด A แถว3ปืนแถว2ไม่มาโอ้นี่ก็ขาด A แถว3เริ่มวาวจัดแล้ว PG จะวาวขนาดนี้หรือไม่ ไม่ใช่วาวขนาดนี้นะ จัดจบให้เลยก็ได้แล้วนี่ เค็มจัดโคตรเค็ม ได้มา 1,400 ยังไงดีวะเนี่ย ซื้ออะไรได้วะนะหมุนเล่นๆหน่อยแล้วกัน เฮ้ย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 โอ้สวย900สวยอยู่ comeback มันกลับมาคืนอยู่ 1,000 มา มันต้องเจออย่างนี้ โอเค นั่นแหละลงต่ออีก โอ้ยดอกนี้นี่ไง 1,200 แล้ว scatter รอเลยหรือเปล่า โอ้โหไม่เข้าอ่ะนั่นว่ะว่าจะสวยๆเลยนะเปิดมาเข้าให้เลยอย่างเงี้ย เสียดายว่ะ A2 โอ้โห ได้ A อยู่ว่ะ ซื้อเลยดีไหมเนี่ยเพื่อน ไป ซื้อเลยแล้วกัน ที่จริงมาซื้อเบียด50ได้นะแต่ผมไม่ซื้อเก็บไว้เป็นทุนหน่อยเดี๋ยวมันหมด ถ้ามันเสียนะ แต่ถ้ามันได้ก็ว่าไปอย่าง โอ้โห ไปก่อน หมวกแถวแรกว่าไง โอ้โหหมวกไม่มาแถวแรกอีก7หมุนยังไงเอ่ย สวยเคโอ้ว่าเคแถว3มาไปเปลี่ยนเป็น Y 2ตัวเลยนะหลังๆอะ มาดิหมวก โอ้โหหมวกแถวแรกไม่มา เอาไงดีวะเนี่ยต้องซื้อต่อหรือเปล่าจะให้ซื้อย้ำๆเลยหรอน้อง สวย A ต่อนะนี่ A ต่อนะนี่ดอกนี้มาแล้ว 3,500 นี่ไง นี่ไง โอ้โหกว่าจะมาให้ บอกแล้วมันต้องมา 6,000 หน่อๆไว้ว่ะถือไว้ในกำมือก่อน 6,000 หน่อๆถือไว้ในกำมือก่อน Scatter เข้าเลยหรือเปล่านี่อย่าบอกนะว่าเข้าให้โอ้โห scatter หมุนเดียวเข้าเอาแล้วไง บันเทิงแน่ bet 40ด้วยเอาเข้าเองจะแตกหรือเปล่าเอา ถ้าเข้าเองแบบนี้จะแตกหรือเปล่าเราดูท่านผมว่าว่าวอ่ะผมว่าว่าวหมด เฮ้ยมีโอกาสจะนี่อุ้ย A 2 A 3อุ้ย A 3 3มานี่นะบันเทิงเลยนะ ที่ได้ว่า8หมุนยังไงนะ กล้าให้หรือเปล่าล่ะ กล้าให้หรือเปล่าล่ะ bet อย่างเงี้ยกล้าให้เลยไหม กล้าให้ไหมล่ะเออสวยหมวกแถวแรก โอ้โหหมวกมาแถวแรกนี่หมวกให้นะ มีจุกอะ โอเอเคแถวแรกก็ไม่มี อะไรที่ไม่มีนี่ชอบลงจังเลยอะไม่เรียงกันอะ มีโอกาสก็เยอะนะ สวยเราแถวสามว่าไง มา เราคนนี้เสมอกันไปแล้วผมนะ เสมอกันไปแล้วล่ะหมุนกับเนี่ยเสมอกันไปหมุนกับซื้อสวัสดีครับ